ตังค์ซื้อข้าวกินถ้าเราไม่ทำเราจะไม่มีตังค์
อ๋อ อ๋อปล้น ปล้นปล้นได้ครับปล้นได้แต่หมูไม่เอานะ
ได้เลยเดี๋ยวผมอุ้มเอง
ก็คือ เราจะไม่ยุ่งกับหมูใช่ไหม
นายพวกนายเอาเลยแต่ผมไม่เอาหมูนะ
ได้ครับ
ทำไมล่ะทำไมถึงไม่เอาล่ะ
หมูผมไม่กินผมกินวัวไก่
ก็ผมไม่แจ้งเตือนผมกดติดตามใหม่ควรจะพิมพ์เวลา3 เดือน
กินวัวกินไก่นะ
เดี๋ยว เฮ้ยดาบ เอาเป็น real time เลยไม่ต้อง3 เดือนเอาเป็นไม่ต้องใครติดตามก็ได้พิมพ์ได้ เพราะว่าบางคนมันไม่ขึ้นแจ้งเตือนแล้วต้องกดติดตามใหม่
มันจะเลี้ยงแถวไหนกันล่ะ อืมไปดูทรงคนรวยไหม
ได้เลยครับ
ได้เลย
อะไรอะไรคุยคุยนะตะกี้
คนรวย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 
อ๋ออ๋อ ผมไม่ค่อยอันนี้ผมเพิ่งเข้าเมืองไทยไงผม พูดไทยไม่ค่อยชัด
อ๋อก็คืออยู่แต่มาเลเซียใช่ไหม
ใช่ใช่ผมพูดไทยไม่ค่อยชัดพูดไทยได้นิดหน่อย
โอ้ อืมอืมอืม
แต่ผมมารู้ไม่ได้เลยครับพาม
แต่พูดว่าหมูชัดนะ
ฮะ
แต่เราพูดว่าหมูชัดนะ
ปกติเหรอโอเค
แหมชัดนะชัดนะ
สุดยอด
ชัดชัดเพราะว่าผมเตือนตัวเองว่าต่อเซต่อไม่กิน
ไม่เอาใช่ไหมก็คือไม่เอาหมู
ไงใช่
อื
เลยใช่ไหม
เยอะเลยเยอะเลย
โอ
ม้
แกดูสิเขาซื่อสัตย์นะ ชื่นชมนะเราต้องชื่นชมคนแบบนี้นะ
กรอบไหม
ใครซื้ออะไรนะ
หืม
ใครซื้ออะไรนะ
อีกทีได้ไหม
ใครซื้ออะไรตะกี้ไม่บอกตะกี้
ซื่อสัตย์ซื่อสัตย์ซื่อสัตย์
ซื่อสัตย์ซื่อสัตย์
อ๋ออ๋ออ๋อ
เขาอยู่แถวนี้ก็เหรอครับลุงปวก
ตะกี้ผม
ลุงปวก
มันน่าจะหลับ
ตะกี้ผมจับโกโปรตะกี้นะ
ลุงปวกหลับขับรถไม่ได้นะครับ
มันหลับ
อะไร ลำคออักเสบหรือเปล่า
เรียบร้อย
โอ้โหฉันพูดตั้งนานนะคนเดียวล่ะ
เขาอยู่แถวนี้กันเหรอครับ
เขา เขานอนไป
ฉันว่าน่าจะอยู่แถวคนรวยนะเพราะว่าด้านล่างฉันไปหาหมดแล้วล่ะวันนี้ล่ะ
ไปหาอะไรไม่เอาหมูนะ
หาไก่หาไก่
ผมเคยได้ยินว่าลุงมีลุงไก่ในประเทศนี้ผมอยากกินไก่มากเลย
โอเคไหม
เขาคือใครอะครับไม่เคยเห็นเลย
ฉันก็ไม่เคยเห็นนะ
ผมเคยเห็น
เหมือนกัน
ผมเคยเห็น
ชอบกินเป็ดไหม
อ่ะเป็ด
มีลุงเป็ดนะ
เคยเจอแต่ลุงเป็ด
ได้ได้ ผมกินเป็ดได้ครับ
โอ้กินเป็ดได้เหรอ แล้วอาหารโปรดนี่ชอบอะไรนะ
อ่าหมูกรอบเอ้ยไม่ใช่
ฮะ
ฮะฮะ
เดี๋ยว
อ่ากะปลา
เดี๋ยว
เน่เน่เน่
กะเพราเอ้ยผักกะเพรา
you go back นะ you go back again นะ คำแรกนะคำแรกพูดว่าอะไรนะ
อ่ะ เดี๋ยว
เขาหน้าผมว่าเขาน่าจะเป็นไอ้นี่
ไปเกาะเกาะนะ
กะเพรา
เป็นจริงครับเพราะว่าเขาพูดภาษาได้แสดงว่าเก่งอ่ะ
กะเพรา
กะเพราเหรอ
เขาพูดคล่องมากเลยนะภาษา
กะเพรากะเพรา
กะเพราอะไรเหรอ
กะเพราไก่
โอ้ไก่กรอบใช่ไหม
ไม่เอาแบบนี้สิอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยน่ะล่ะ
ฮะ
ไหน
ไม่มีนะตรงนี้เขาไม่เลี้ยงกัน
ขอบคุณ
อยากแรงดี
แล้วล่ะ
GS ด้วยนะครับคุณ
อยาก
GS ด้วยนะครับยินดีต้อนรับนะครับ
มันไม่มีแล้วนะน้องตู้นะ โอ้โอ้ด้านบนนะมันมีบันไดนะ จะขึ้นไปดูสักหน่อยนะ
ไปไหน
มันอยู่ทางขึ้นตรงไหนเนี่ย
มีเหรอครับ
ต้องหาทางขึ้นดูนะไม่รู้แหละจะไม่รู้ว่ามีไหมนะ
ครับพูดคำๆครับพูดคำๆ เพื่อผมก็อิสลามเอ้ยละ
ฉันว่าไม่น่ามีนะ
เอางี้ดีกว่าผมจะพูดให้น้าแท้ๆผมอิสลาม เอาแค่นี้ดีกว่าครับ ยายผมก็ไม่กินเนื้อ เราอย่าพูดไอ้นี่เลยครับเราดูเพื่อความสนุกขำพอขำพอเราไม่พูดนะครับ
ตรงนี้นะทางขึ้นอยู่ตรงนี้นะ
เพชรดูดเนื้อปะครับดูดกระเฮียแล้ว ไม่มี ลุงฮอทดอก
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีไม่มี โอ้โอ้เราตก
ไม่มีครับ
แจ้หายไปแล้วล่ะ โอ้แจ้อยู่นี่เหรอ
แม่ลุงแจ้อยู่นี่ปะ ว่าไงครับลุงแจ้
เสียงรถ
นี่ไงรถ
ใช่เหรอ
เขาออกมาจากตรงนู้นเลยไปขึ้นรถเราเร็ว
ใจเย็นนะใจเย็นนะพ่อหนุ่มนะฉันรู้ว่านายหิวนะ
เจ็บเลยนี่ ผมหิวมากเลยนี่
เดี๋ยวไปกินข้าวกันเดี๋ยวไปดูตรงนู้นก่อน
ได้ได้ได้เข้ามาจากตรงไหนนะเมื่อกี้
ตรงนี้ตรงนี้ซอยนี้ซอยซ้าย
แต่ ผมไม่กินหมูกรอบนะ
ซอยนี้เหรอโอ้
นี่แหละนี่เนี่ยเขาได้อยู่แถวนี้แหละ หรือบ้านวนขวาเนี่ย
บ้านนี้เหรอ
ในโรงรถเปล่าในโรงรถป่ะ
ขวาขวาแล้วขวา
บ้านนี้ใช่ไหม
ใช่บ้านไมโคร
โอ้บ้านที่แกจะพาฉันมาโดนกระทืบเหรอนะ
ฉันได้ที่นี่ไปสองตัวนะ
ใช่เหรอ
ใช่
เงียบนะเงียบนะ
นี่บ้านไม่
อู้เธอมานั่งดูทีวีแหละดูสิ
โอ้ โห
โอ้น่ารักจริงๆเด็กนี้นี่
โอ้โห
นั่งไหมครับนั่งเลยครับเชิญนั่งเลยครับ
ดูไร ดูไรนี่
ดูอนิเมะครับ
เว็บอะไรนี่อันนี้ไม่อะไรทำไมไม่ใส่เสื้อเลยนี่
คนเก่งฟ้าประทานครับ มาดีกว่า
มันไม่มีเลยนะ เขาไปเลี้ยงที่ไหนกันหมดเนี่ย
ถ้าจะไล่ดูก็ต้องไล่ดูน่าจะโซนบนแล้วแหละ
อืม ไปขับเลยนะเพื่อน
<coughs> โคตรฮาอย่างเงี้ย
โซนไหนอะโซนบนอะ
โซนไหนดีล่ะ เพราะว่าเขาน่าจะเลี้ยง
ไม่เจอคนเลี้ยงหมูเลยไหม เดี๋ยวต้องบอกแฟดรับ whitelist เพิ่มนะครับ whitelist แฟดไม่ได้รับเลย
เลี้ยงไกลขนาดนี้มันจะแล่ทันเหรอ
อาจจะขายเป็นตัวก็ได้นะเพื่อน
เป็นตัวมันถูกนะ
แบบที่พวกนั้นทำไง จำนวนเยอะไงเน้นจำนวนเยอะ
4,000เลยนะ
ใช่
ผมจะเปิด GoPro ตะกี้ผมเปิดแล้วแต่มันไม่ได้ยิงตะกี้ผมไม่ได้จัด
ฮะ
เขาบอกว่าเขาอยากกินปีโป้ล่ะ
ผม
อ๋อ ชิ
ปีโป้ที่ไม่มีขายครับ
ยอดไปเลยนาย ไปได้สุดยอดเลย
ฉันเก่งใช่ไหมล่ะขอบใจนะ
ผมยกนิ้วให้เลยผมยกนิ้วให้เลย
หลายคนก็พูดนิ้วหมายถึงนิ้วโป้งใช่ไหม
เอานิ้วก้อยนิ้วก้อย
แต่ผมชอบเสียง
เกี่ยวก้อย
โอ้โห
คนนี้ผมชอบเสียง
กันนะ
CEO นี้มากเลยนะเสียงแม่งหล่อนะเอาจริงๆเสียงมันดูแบบ เสน่ห์มีเสน่ห์ ขอบคุณเดอะเอ็กด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับยินดีต้อนรับนะครับผมชอบเสียง CEO คนนี้มากเลยนะเขาดูแบบแม่งเสียงเหมือนนักพากย์อ่ะคือแม่งไปพากย์ได้จริง
นี่เข้าได้ปะ
ๆเสียงแบบโคตรหล่ออะ
ไปได้หรือเปล่านะ ไม่ได้นะ
ใช่ปวกอ่ะปวกอ่ะเออเสียงแบบนุ่มๆอ่ะเสียงนุ่มๆไม่ได้นะอะไรประมาณนี้เสียงนุ่มมากอ่ะ
ผมนั่งกินตรงนี้ได้ไหม
เขาคือใครผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ฮอทดอกอมบิแจ้หน่อยเมื่อยแขน
ผมขอนั่งกินแถวนี้ได้ไหมผมหิวแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
เนี่ยเดี๋ยวจะไปกันไปกินข้าวกันปะ
ไปกินข้าวกัน
ผมว่าพี่ชอบผู้ชายจริงจังนะ
เขายังไม่เอามอไซค์ออกไปอีกนะ ดูสิมอไซค์มันยังอยู่อีกนะ
คนทั่วไปครับตอนจานไก่สตรีมหัวร้อนไม่ใช่ไม่ใช่คนละคนครับคนละคน กินข้าวก่อนครับ เขาทำอะไรกันนะครับ
ดาวตัวเยอะ
เขาตีกันเหรอครับ
โว้โว้โว้อย่าไปใกล้นะ
มึงมีอะไร
โอ้โห วะกาปุ่นอ่ะ
โว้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 เขาต่อยกันล่ะดูสิ
ว่าอย่างไงมีอะไร
ไม่มีอะไรครับ
คุณตำรวจครับเขาตีกันครับ
ไหนครับสู้
ตรงนู้นครับ นั่นน่ะตรงนั้นน่ะ
เขาอาจจะพูดนะ
มันก็ว่าไปด้วย
สมุดเยอะตรงนี้ ผมไปกินข้าวที่ไหน นั่งกินข้าวตรงไหนนี่
ไม่ต้องนั่งนะยืนได้เลยนะ อย่างนั้นแหละ แฮมเบอร์เกอร์นี่มีไก่นะมันคือแฮมเบอร์เกอร์ไก่นะ
บักเขือบอกให้หยุดพี่ตำรวจบอกให้หยุดไงบักเขือ หยุดหยุดหยุดเดี๋ยวพี่จะไปเองเดี๋ยวพี่จะไปเองแล้วอย่า
ไปไหนครับ
มีคนตีกันครับข้างหน้านั่นน่ะ น่ะก็ตีกันใหญ่เลยครับ
ครับแยกแยกแยกเดี๋ยวตำรวจเอ้าเดี๋ยวหนูอินพี่ตำรวจไม่ได้ ไม่ได้หนีเดี๋ยวพี่ตำรวจพาไปเองหนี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 มันเป็นหน้าที่ของพี่อย่าเอาอย่าปล่อย เดี๋ยวมีความผิดนะ
ผิดที่
เอาปล่อยลงเดี๋ยวพี่ตำรวจพาไปเองอย่าทำอย่างนี้ ไม่ได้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 ตำรวจเห็นแล้วไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้มีความผิดนะอ่ะขึ้นรถตำรวจไปเลยฮะขึ้นรถตำรวจทางไงขึ้นรถตำรวจขึ้นรถตำรวจ ขึ้นรถตำรวจไป
อุ้มกันอุ้มกันอุ้มกัน
นี่หว่ามันเจิดนี่หว่า
ไปส่งโรงพยาบาลหน่อยครับ
ได้ครับ
ดาวขึ้นมา ดาวขึ้นไปกันน้อยๆ
อันเนี้ย
ขึ้นไม่ได้
พาน้องตู้ไปส่งหน่อย
ตู้มีคนตามหา
เจ๊ปล่อยก่อนก็ได้เดี๋ยวเจ๊ปล่อยก่อนก็ได้เข้าได้ไหม
ตู้มี
เรียบร้อยรถคันนี้
เอา
ตู้มีคนตามหานะ
ตีน้อยเรานี่นะ
ครับสะดุดครับ
ลื่นบ่อยเอา
นู่นพี่นิทานตามหา
ครับพี่นินทา
นินทาก็เฮียแล้วกูชื่อนิทาน กูบอกมึงกี่ทีแล้วกูชื่อนิทาน
อย่ากระโดด ใส่คนอื่นเดี๋ยวคนอื่นเขาเจ็บ
ผมตำรวจไม่มีแล้วมั้งครับผมขอคุยกับน้องๆผมได้ไหม
ได้สินี่ก็เพิ่งเคลียร์ไปเนี่ย
เรื่องอะไร
ใช่ผมเป็นคนแจ้งความ
ทะเลาะวิวาทกันเนี่ยบันเจิดคาตีเลยน่ะโรงพยาบาลเนี่ยนะกำลังไปโรงพยาบาลน่ะ ตู้บอกเมื่อกี้มาถึงตู้บอกเขาตีกันวิ่งมาดูเนี่ยเมื่อกี้
ใช่ผมเป็นคนฟ้องเองแหละ
ไอ้ตู้กูต้องไปกระทืบ
อะไรนะอะไรนะ
กระทืบหมู
อ๋อ
ไป
ไม่ใช่
แยกนะแยก
ไปเอา ไป
น้องเต๋เป็นไงบ้าง มาช้าจังเลย
เพื่อนเรียกแล้วเพื่อนเรียกแล้ว
นะอะไร แม่งเอ้ยของหายแล้วมันไม่เคยให้คืนเลย เงินก็ไม่มี แม่งรับผิดชอบเลย
เฮ้ยต้องตีแล้วตามไปตามไป
ตามไหนล่ะ
อ่ะห้ามตำรวจเห็นนะ
วันดี นี่แน่
พี่ตู้นิสัยไม่ดีแล้วหรอ
ไปสักมาแล้วด้วยแหละเห็นไหมน้องตี
ทำไมพี่ตู้นิสัยไม่ดีแล้วพี่นันบอก
นิสัยไม่ดีแล้ว
ใช่
มันนิสัยไม่ดีแล้ว
เลิกกับพี่ตู้แล้วด้วย
จริง ไอ้ที่เราขับรถเล่นเนี่ย
ไม่ให้เรียนออนไลน์แล้วด้วย
จริง
วันนี้ผมเป็นคนห้ามนะ แต่ว่ายังไม่เจอพ่อเลยพ่อยังไม่มา ต้องรอพ่อก่อน
ตู้ลงมา
ไปไหนอ่ะ
ทางนี้
ว่าไง
น้องตีน้อยลุย
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยพี่นิทาโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย
น้องตีน้อยลุย
โอ้ยโอ้ย โอ้ยเดินไม่ได้แล้วโอ้ย
มีพลังพิเศษเหรอ
ไม่ได้แอบหรอก
เราพิเศษเหรอ
มีอะไรมีอะไร
พิเศษเหรอ
มีอะไร
แกงพ่อมึงห้าวอ่ะแกงพ่อมึงทำเสียงแข็งอ่ะ
ว่าเกี่ยวกับผมแน่ผมเป็นคนห้ามแล้วแน่
ไอ้เหี้ยกระทืบพวกแม่งไม่กระทืบมึงนี่แหละ
อะไรอ่ะผมไม่ได้ทำอะไรนี่ก็ห้ามแล้วนี่ ดูดิดูดิรังแกอ่ะ
เอาไงดีน้องตีน้อยเอาไงมันดีวะ
ไม่รู้แล้วแต่พี่ เอกเขาบอกมีเมตาบอลิซึม ตัวพิเศษ
ทำไมขี้แกล้งเลยอ่ะ
มีความลับใช่ไหมมีความลับใช่ไหมแอบซ่อนความลับหรือเปล่า
ใครซ่อน
ไม่ต้องเลยละโป้งเราด้วย พี่รามน้องเริ่มจะหมดแล้วครับ
ทำไมเหรอมงมันเหรอ
ไม่รู้ครับมงรัวๆเลย
น้องตู้ยังน้องตู้ไม่อยากหาเรื่องใครถ้าน้องตู้เล่นเดี๋ยวน้องเต้เล่นน้องตู้เล่นสุดเดี๋ยวร้องกำลังงมไม่เอาน้องตู้ไม่เล่น
พี่ดานเขาขู่เราครับ
พี่นิทานไม่ร้องหรอก
แต่ข้างๆอ่ะน่าจะไม่เหลือ
ไม่ร้องหรอก
น้องตีร้องเหรอ
ไม่ร้องครับน้องตีไม่เป็นไรจะเสียอยู่ละ
อย่าเลยดีกว่าเราเป็นเพื่อนกันดีกว่านะเดี๋ยวเราจะมองหน้ากัน
พี่ดานบอกว่าเราไม่ได้เป็นเพื่อน เพราะพี่ตู้มีเมตาบอลิซึม
เมตาบอลิซึมคืออะไร
พลังพิเศษพลังแฝง
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว เอาออก
ไหนให้กูกระทืบจนตายก่อนไหน
ไปแล้ว ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอา
ลงมา
ไม่เอา
ลงมา
ไม่เอาไม่ลง
ลงมา
ไม่ลง
ลงมา
ไม่ได้นะ
เด็กขี้เหี้ยมึงลงมา
ไม่ลง
โป้งนะงั้นโป้งโป้งนะ
ไม่ลง จะอยู่นี่จะนั่งเล่นนี่
มึงลงมาน้องโต้
ไม่ลง
มึงลงไหม
ลงก็ได้
ไอ้ยมันสู้อ่ะน้องเต๋มันสู้
เนี่ย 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 โอ้ย
นี่ไงเนี่ย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่ไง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 เหรอฮะเร็ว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 
เตะอยู่ นี่ทำเตะอยู่
นี่ไง
โอ้ยกระทืบผิดคนน้องพี่ขอโทษ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
โอ้ยโอ้ย
นี่ไง นี่ไงเหรอ นี่ไงนี่ไง
ลูกมาเฟียเหรอลูกมาเฟียเหรอต้องมาเยอะเหรอ
มาเฟีย
โอ้ยโอ้ย
กลัวเด็กข้างทางกับน้องตีสองคนเนี่ย
พี่ธานกระโดดไปได้แล้วพี่ ไอ้เขาจะหนีบแล้ว
อะไร อย่าแกล้งสิ
แล้วเราศูนย์แล้วเหรอ
อย่าแกล้งสิ
มันจะไปถีบน้องทำไมล่ะ
ไปด้วย
มันเหมือนไปกาวฝากเลยไปน้องตี
เออ
อะไรมันออกแก๊งไปแล้วอ่ะ
ใช่
เพราะลูกน้องพ่อมันน่ะทำเสียงแข็งใส่พี่อีธานไอพี่นิทานน่ะ
ก็ไม่ เกี่ยวอ่ะห้ามแล้วอ่ะ
ฮะ
โอ้ย
มิสเตอร์เอ็กซ์น่ะ
โอ้ยพี่นิทานเขาทำร้ายน้องคุณหมอครับเขาทำร้ายครับพี่ดา
ทำน้องหัว เอ้ยไอ้ตู้ เราขาดกัน เฮ้ย
ไปครับนายน้อย
ไปครับ
ขึ้นรถเมล์เลยนายน้อยขึ้นรถเมล์นายน้อย
นายน้อยรถเมล์น้อยรถเมล์
ตู้
ว่าไงพี่
ตู้เราเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมตู้
พี่เนี่ยใช่ไหม ไม่ตีผมอีกแล้วนะ
ไม่ตีตู้
คุณหมอครับช่วยน้องผมหน่อยครับน้องผมเกเร
พี่ไม่ตีน้องแล้ว
ขอบคุณครับ
เอาน้องพี่ไป กล่องดวงใจของพี่เลย
แล้วผมอ่ะพี่แกล้งผมอ่ะ ผมยังไม่เคยแกล้งพี่เลยนะ
น้องตู้เดี๋ยวทำแบบนี้
ครับไม่ทำละครับถ้าพี่บอกผมไม่ทำละครับ เมื่อคืนนี้ผมก็ยังดูแลน้องแทนพี่เลยนะครับ
ถ้าน้องพี่ไปนะสุนแน่ น้องเกือบแล้ว น้องตีน้อย
เขาบอกแล้ว
เกือบแล้ว เกือบแล้ว
แม่งเอ้ยเอาหัวโมงให้พี่จนเลือดเหลือ
กันของพวกเรารวมกันหมายถึงเลี้ยงรวมเป็นที่เป็นเงินรวมอะรอบเดียว โอเคงั้น ยังไงเราต้อง
พี่นินทา
ต้องมีบัตรก่อน
อะ
พวกนี้มันรวมอะไรกันไม่รู้อะรวมตังกันเยอะเลยเขาพูดตะกี้เนี่ย
คนส่วนมากในแก๊งเราด้วยเพราะเราอย่างที่บอกเราแค่มา
ลองฟัง
ช่วยเขาอยู่กันได้
ลองฟัง
เออ
ตู้
ตะกี้มันบอกว่ามันจะซื้ออะไรสักอย่างนึงอะทอง
บัตรทอง
ใช่มันมีตังค์เยอะ เราต้องกระทืบมันแล้วเอาตังค์ไหม
กันนะปวดหัวเลย
ทำอะไรฉันก็ไม่รู้อะ ต่อยฉันไม่ได้
รอด้วยสิ ขับรถอยู่โน่นน้องตี
น้องตีไม่ขึ้นมอเตอร์ไซค์มึงโดนชนแน่
ใช่ต้องคันนู้นน้องตี
คันโดนพวกเขาล้วน ขึ้นก็โดนส้นตีนดิ
โน่นคันนู้น
ตู้
ครับ
นายอยากเล่นกับเราไหม
เล่น
นายต้องหัก
ถ้าพวกกูต่อยครับ
นายต้องหักกันข้างหน้า
ผมไม่ ทำร้ายอา
นายต้องเลิก
ผมก็ไม่ทำร้ายพี่เหมือนกัน
ไม่มี
ไม่ได้พ่อผมสั่งไว้ ผมยืนดูได้ช่วยเหลือได้ผมไม่ทำร้าย
กูสองคนไม่มีญาติไอ้ตู้
ใช่ ไม่มีพันธะกับใครเลย ครอบครัวก็ไม่มี
หนีอย่างเดียวดีแต่ปาก
เอา อุ๊ย หัวยังไม่พ้นพวงมาลัยเลยขับรถได้ไงอ่ะ
ทำไมอ่ะหัวใหญ่กว่าเจ๊แล้วกัน
อุ๊ยหมายถึงว่า
น้อยขึ้นรถมา
หัวคนน่ะเหรอ
หัวเข่า
ตายแล้ว
ไปนู่นแล้วมอเตอร์ไซค์อ่ะ
อุ้ย อุ้ย
ตามมากระทืบพวกมัน
พวกตะกี้นี้เขามีตังค์เยอะอ่ะ หัวหยิกอ่ะตะกี้เนี่ยเขาพูดกัน
ใช่
เอาแล้วเหรอ
น้องตีจำหน้ามันดิใครอยู่บนรถเมล์มั่ง
จำได้ทุกคน